มาตามนัดกับ patch เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เอ สำหรับ Diablo สี่ ที่ปล่อยออกมาเมื่อกลางดึกวันที่ สิบแปด กรกฎาคมของบ้านเราครับ ก่อนที่จะเผย Patch note หรือว่ารายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงภายใน patch เนี่ย ผู้เล่นในกระดาน Reddit ถือว่า hype กันระดับหนึ่งเลยครับ เพราะทางคุณอดัมเฟลเชอร์ซึ่งเป็นหัวในการสื่อสารข้อมูลต่างๆให้แก่ผู้เล่นของทาง Blizzard เนี่ย เขาได้ออกมาทวิตไว้ว่า Patch note จะมีข้อมูลถึง หกพันหกร้อย คำ หรือก็คือจะสื่อว่ารายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงนั้นโคตรเยอะ แต่พอถึงเวลาจริงและผู้เล่นได้รับรู้รายละเอียดกันแล้วเนี่ย ผมขอใช้คำว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเลยครับ เท่าที่ไปไล่อ่านคอมเมนต์ของทั้งในกระดาน Blizzard เองแล้วก็ Reddit เต็มไปด้วยความบันเทิงล้วนๆ ก็คือเขาด่ากันยับนะครับ รายละเอียดของ patch มีอะไรกันบ้าง ผมพยายามสรุปส่วนที่สำคัญสำคัญไม่ได้เจาะหรือว่าอธิบายลึกไปถึงแต่ละคลาสนะครับ เพราะไม่มีโอกาสได้เล่นหรือว่าทำความเข้าใจคลาสอื่นนอกจาก Barbarian พูดไปเดี๋ยวผิดเดี๋ยวถูกกลายเป็นมั่วซะเปล่าๆ ตั้งแต่มีการอัปเดตจะมี Unique Item ใหม่ หก ชิ้น ซึ่งจะแบ่งออกเป็นของแต่ละคลาสคลาสละชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งเป็น Uber Unique หรือว่าชนิดที่หายากมากๆ ชิ้นที่หายากมากนี่น่าสนใจเลยครับ Avarian Spear of Lycander ชื่อก็บอกว่าเป็นหอกนะ แต่คำที่เขียนเขาบอกว่าเป็น Staff หรือว่าไม้เท้า อันนี้ก็แอบงงเหมือนกันนะครับ ความสามารถของมันก็คือ เราจะได้เอฟเฟกต์ของแท่นบูชาแบบสุ่มเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ วินาทีหลังจากการฆ่ามอนสเตอร์ชนิด Elite และเอฟเฟกต์นี้จะเกิดได้แค่หนึ่งครั้งในทุกๆ สามสิบ วินาที ถือว่าเป็นของแรงชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ลองนึกภาพว่าติดความสามารถแท่นบูชาที่เราตีแล้วยิงธนูออกไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าจะมันน่าดู อีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจและหลายคนซึ่งเป็น main Sorcerer เนี่ยเห็นแล้วคงปวดใจกันอย่างรุนแรง นั่นก็คือ The Oculus อันนี้เป็น unique เฉพาะของ Sorcerer นะครับ และก็เป็นของเก่าที่เคยมีใน Diablo สอง ความสามารถของมันเนี่ยอธิบายว่าได้เอฟเฟกต์ของ Teleport Enchantment ฟรีๆ เมื่อคุณหลบโดยใช้ Teleport Enchantment แล้วเนี่ย ตัวคุณจะไปโผล่ตามพื้นที่แบบ random ปัญหาของมันคือไอการ random จุดโผล่นี่นะครับ นึกภาพว่ากำลังหนีด้วยการวาร์ป แต่ไปโผล่ตรงไหนไม่รู้แบบงงๆ หรือว่ากลางม็อบของศัตรูอีกกลุ่ม สำหรับ Legendary Aspect ใหม่มี เจ็ด รายการ ห้า รายการแยกย่อยไปตามคลาส และก็อีก สอง รายการทุกคลาสสามารถใช้ได้ การแก้ไขบั๊กต่างๆ ถ้าไล่ดูตาม list ที่เขาแก้ต้องบอกว่าขอชื่นชมเลยครับ ถือว่าทำไปเยอะมากๆ แต่ก็แอบมาสะดุดในส่วนของบั๊ก gameplay ที่แยกย่อยไปตามคลาสต่างๆ ซึ่งเกือบทุกคลาสเนี่ยได้รับการแก้ไขในเรื่องของ skill ให้เอฟเฟกต์หรือว่าผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถูกที่ถูกทาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีเลยนะครับ ยกเว้นก็แต่คลาส Barbarian ที่การแก้บั๊ก skill ของเขามันกระทบกับ Build Hammer of the Ancient โดยตรง ซึ่งจากโน้ตของทาง Blizzard ที่เขียนห้อยท้ายเนี่ยบอกเอาไว้ว่า เราทราบดีว่าการแก้ไขตรงนี้จะส่งผลเสียอย่างแรงต่อ Build Hammer of the Ancient แต่เราเองก็ไม่อยากที่จะให้ความแข็งแกร่งของมันมาจากความผิดพลาดที่เกิดจากบั๊ก ใครที่เล่น Barbarian แล้วทำสายนี้ คงต้องแก้ต้องปรับกันขนาดใหญ่เลยไหมครับ หลังจากที่ไล่อ่านดูทั้งหมด ภาพรวมของการแก้บั๊กถ้าเป็นไปตามรายการที่เขาโชว์เนี่ย จะเป็นการแก้ขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับ ใครเจอบั๊กยิบย่อยทำให้รู้สึกแปลกๆ ก็น่าจะหายกันไปกับ patch นี้ หัวข้อในส่วนของ gameplay update ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่กระทบภาพรวมของการเล่นของเราครับ ผมจะยกมาเฉพาะรายการที่รู้สึกว่ามันส่งผลหลักๆนะ เริ่มจากส่วนทั่วๆไปกันก่อน รูปปั้นลิลิตกับแผนที่ที่เราปลดล็อกไปแล้ว จะปลดล็อกทั้ง Account คือกับตัวละครอื่นๆ หรือที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ คุณภาพของไอเทมที่ drop จากหีบ Silent Chest หรือหีบที่ต้องใช้กุญแจเปิดตามฉากจะดีขึ้น มอนสเตอร์จะลดการเคลื่อนที่ไปมาลงทำให้คนที่เล่นตัวละคร melee ไม่ต้องวิ่งไล่ตามมันมากเกินไป ค่าชื่อเสียง renown ที่ได้ ปรับเพิ่มในส่วนของ side quest จาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ และ dungeon จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ ส่วนของ World Tier มีการปรับเรื่องของโบนัสและก็เลเวลของมอนสเตอร์ครับ โดยที่ World Tier สอง เนี่ย ปรับโบนัสโกได้มากขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และมอนสเตอร์จะ drop ไอเทมมากขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ World Tier สาม และ สี่ เป็นการปรับเรื่องของการ Scale Level ของมอนสเตอร์ทั้งใน dungeon ธรรมดาและพื้นที่ทั่วไปตามฉาก ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไร มาถึงส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากการฆ่ามอน มีรายการที่กระทบออกมากๆอย่างรุนแรงเลยครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง อย่างนะ อย่างแรกการฆ่ามอนสเตอร์ที่เลเวลสูงกว่าเรา จากเดิมเนี่ยมอนมากกว่าเราหนึ่งเลเวลจะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์มอนมากกว่าเราสองเลเวลจะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้ามากกว่าเราสามเลเวลจะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอใน patch ใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าจะได้โบนัสเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆเลเวลของมอนสเตอร์ที่สูงกว่า และไปสุดที่ สิบเลเวล เช่นถ้ามอนเนี่ยมันมีเลเวลมากกว่าเราหนึ่งเลเวลจะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์และถ้ามากกว่าเราสองเลเวลจะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี สามเปอร์เซ็นต์จนไปสุดที่มอนมีเลเวลมากกว่าเราสิบเวลก็จะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่ สอง ค่า อี เอ็กซ์ พี Offset ที่ได้จากมอนสเตอร์ในแต่ละ World Tier ที่สูงขึ้นจะถูกปรับลด อันนี้เนี่ยตอนแรกผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่จากโน้ตที่ทาง Blizzard เขาแปะไว้รวมไปถึงตัวอย่างที่เขาโชว์ทำให้เข้าใจว่าการ Power Leveling ที่เราพาเพื่อนไปยืนอยู่หน้าดัน แล้วเราไปตีมอนเนี่ยมันจะไม่ง่ายอย่างที่ผ่านมา ผมให้ดูการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครับ ซึ่งจากตัวอย่างที่เขาโชว์เนี่ยมันอธิบายไว้ว่า สมมุติเริ่มจากการที่เราเลเวลหนึ่ง แล้วทีนี้เพื่อนพาไป World Tier สี่แล้วก็ปล่อยให้เราอยู่หน้าดันนะครับ แล้วเพื่อนก็ไปลุยมอนเลเวลหนึ่งร้อย จากเดิมสมการการได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้จะเป็นดังนี้ครับ แต่พอหลังจาก patch เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ จะเห็นได้ว่ามันน้อยลงไปมากๆเลยครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือว่า เรามองว่าโบนัส อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จากการ Power Leveling นั้นมากเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้เล่นทำ เราอยากจะให้ผู้เล่นทำ Power Leveling แหละ แต่อยากให้เกิดการมีส่วนร่วม ให้คนที่ไปยืนอยู่เฉยๆได้ไปร่วมเล่นด้วย คือถ้าบอกแบบนี้เนี่ยน่าจะหมายความว่าในขณะที่เราเลเวลหนึ่งเพื่อนเลเวลหนึ่งร้อยเขาก็ได้เจอมอนเลเวลหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ และถ้าเราเดินไปด้วยเนี่ยมอนที่เราเห็นก็จะแค่เลเวลสิบ และค่าประสบการณ์ที่ได้ก็จะเท่ากับการฆ่ามอนที่มากกว่าเราสิบเลเวล สถานการณ์การปรับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ทั้งสองอย่างนี่อย่างหลอนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นคนเดียวตีมอนเลเวลที่สูงกว่า กับการพาเพื่อนไป Power Leveling เนี่ยกลายเป็นว่าการเก็บเลเวลต้องใช้เวลานานขึ้น ส่วนสุดท้ายในหัวข้อของ gameplay update เป็นเรื่องของ Helltide ที่มีการปรับจนทำให้คนบ่นเหมือนกันครับ มอนใน Helltide จะเลเวลสูงกว่าเรามากขึ้นจากสองเลเวลเป็นสาม หีบ Torture Gift of Mystery ที่ใช้ Cinder หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะถูกปรับเพิ่มไปใช้ Cinder ถึง สองร้อยห้าสิบ พวกวัตถุเล็กๆทุกอย่างที่เราสามารถไปกดมันได้ ให้เรานึกไปถึงพวกที่คล้ายๆซากศพตามฉากหรือว่าหีบเล็กๆนะครับ จะมีโอกาส drop Cinder แต่เขาก็ใช้คำว่า small chance หรือว่ามีโอกาสเล็กๆเท่านั้นนะ ตรงนี้เองเลยทำให้คนถ่มถุยกันอีกรอบเลยครับ แหมเพิ่มงานให้เราทำกันอีกแล้วนะ เรื่องของ Balance Update เป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อทุกคน ชนิดที่ว่าได้รับคำสรรเสริญไปในทางลบอย่างท่วมท้นเลยครับ ส่วนแรกที่เขาโชว์เป็นการปรับจูนสกิลต่างๆของแต่ละคลาส ซึ่งเท่าที่ผมอ่านเนี่ยมีการ buff กันหลายๆสกิลเลยครับ ดูแล้วเป็นเรื่องดี จะมีบ้างบางสกิลหรือ aspect บางอย่างที่ปรับลดลง แต่ก็น่าจะไม่กระทบกันมาก และก็มีอย่างหนึ่งที่ปรับแล้วดีต่อทุกคลาสเลยก็คือ glyph อันหนึ่งที่ให้โบนัสเพิ่มค่า Critical Strike Damage สำหรับ Core Skill จะเปลี่ยนเป็นให้โบนัสสำหรับทุกๆการโจมตี ไม่เฉพาะ Core Skill อีกต่อไป ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยครับ ส่วนทั่วๆไปที่มีการเปลี่ยนแปลงมันแยกรายการย่อยๆ ผมจะขอรวบเอาเฉพาะที่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมมานะครับ เรื่องแรกอันนี้ถือว่าหนักสุดๆ Aspect of Disobedience หรือที่มันเพิ่มค่า Armor ให้เราในตอนที่โจมตีศัตรู stack จะลดลงจาก หนึ่งร้อยเหลือ หกสิบ แต่ปริมาณโบนัส Armor ที่ได้จะลดลงจาก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใจร้ายสุดๆเลยนะครับ แหล่งพลังป้องกันหลักของเราเนี่ยโดน nerf แล้ว โอกาส drop ไอเทมใน Nightmare Dungeon เพิ่มสูงขึ้น ปริมาณของที่ drop เพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ การฆ่า Elite ก็จะมีโอกาส drop พิเศษเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์แถมพอจบ dungeon ยังให้ไอเทมเพิ่มเป็น สาม ชิ้น และก็ยังมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Legendary ชิ้นที่ สอง โอกาสที่จะ drop อุปกรณ์เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการเล่นพื้นที่ปกติ นอกเหนือจาก Nightmare Dungeon หรือ Helltide นั้นถูกเอาออก แต่จะไปเพิ่มโอกาสในการได้อุปกรณ์พิเศษในการเล่น Nightmare Dungeon กับ Helltide เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Monster จะมีปริมาณ เอช พี มากขึ้นเวลาเราจอยปาร์ตี้ จากเดิมบวก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อคนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อคน เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายที่อยู่ในหัวข้อที่เขาเรียกกันว่า Balance Update แต่ก็ไม่รู้ว่ามัน Balance ตรงไหน และก็เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุด ก็คือเรื่องไอเทม Affix หรือว่า stat บนไอเทมต่างๆครับ ผมจะเน้นในส่วนที่ปรับลดนะ เอาไว้เห็นภาพว่าเราโดนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Damage กันก่อน Core stat ทุกอย่างจากเดิมที่อยู่บนอาวุธจะมากกว่าที่อยู่บนชิ้นอื่นๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือลด core stat ที่อยู่บนอาวุธลงนั่นแหละครับ แถมซัดไปสักครึ่งหนึ่ง Cooldown Reduction ลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Imbuement Skill Cooldown Reduction และ Trap Skill Cooldown Reduction ซึ่งเป็นสกิลของทาง Rogue เขานะครับ ลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Critical Strike Damage Lightning Critical Strike Damage Critical Strike Damage with Bone Earth Imbue และ Werewolf Skill ทุกอย่างจะลดลงไปประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Vulnerable Damage ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าอย่างโหดเลยครับ Damage to Crowd Control Enemy ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ Damage to Frozen Enemy ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Critical Strike Damage ที่ให้เปล่าๆบนดาบนะครับ ไม่ใช่ stat ที่สุ่มมาให้แถวด้านล่างนะ จะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Vulnerable Damage ที่ให้เปล่าบนหน้าไม้ จะลดลงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้มาถึงเรื่องของการปรับลดส่วนของการป้องกันครับ Total Armor จะถูกลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Total Armor while in Werebear Form หรือ Werewolf Form จะถูกลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Damage Reduction ตามรายการต่อไปนี้ จะถูกปรับลดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันเป็น Damage Reduction ของทั้งหมดที่เรามีนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปวดหัวเลยครับ แต่นะครับแต่เขาก็ปรับ stat ที่เกี่ยวกับการโจมตีอื่นๆ ที่เป็นไปในลักษณะของข้อแม้ให้มากขึ้น รวมไปถึงพวก Damage Over Time ด้วย เช่นดังรายการต่อไปนี้ครับ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไปการชั่งน้ำหนักระหว่าง Critical Strike Damage หรือ Vulnerable Damage เมื่อเทียบกับบวก Damage การโจมตีประเภทอื่นๆเนี่ยจะยากขึ้น ถึงเราจะรู้ว่า สอง อย่างแรกนะครับ มันเป็นตัวคูณที่แยกออกไปในการคำนวณ Damage แต่ด้วยปริมาณที่ให้มาเนี่ยมันลดน้อยลงมาก เมื่อเทียบกับประเภทตัวบวกต่างๆ ยังไงเนี่ยก็ต้องคิดกันมากขึ้นว่าเราควรจะเน้นเก็บค่าแบบไหนไว้ จากทั้งหมดที่พูดมา ผมขอสรุปเพื่อให้เข้าใจและเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นดังนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง เพิ่ม Unique Item อีก หก ชิ้น และ Legendary Aspect อีก เจ็ด รายการ ข้อ สอง แก้บักต่างๆจำนวนมาก แต่มีการแก้รายการหนึ่งที่กระทบกับ Build Hammer of the Ancient ทำให้ Damage ที่เขาสร้างได้เนี่ยลดลงอย่างมาก ข้อที่ สาม ปรับลดโบนัส อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ใน World Tier สาม และ สี่ ทำให้การฟาร์มนานขึ้น รวมไปถึงการพาเพื่อนไป Power Leveling จะไม่ง่ายอย่างเดิม ข้อที่ สี่ พยายามผลักเราให้ไปเล่น Nightmare Dungeon โดยการเพิ่มอัตราการ drop ของภายในดัน สุดท้ายข้อที่ ห้า ปรับแก้ไอเทม Affix โดยการลดค่าสำคัญสำคัญที่อยู่บนไอเทม ทั้งค่าที่ส่งผลต่อพลังโจมตี อย่าง Core Stat Cooldown Reduction Critical Strike Damage และ Vulnerable Damage รวมไปถึงค่าที่เน้นพลังป้องกัน อย่าง Total Armor และ Damage Reduction ต่างๆ นี่ยังไม่รวมถึงการปรับลดโบนัส Armor จาก Aspect of Disobedience ที่ให้ค่าน้อยลงไปเกือบครึ่ง อุตส่าห์มีรายการแก้ไขขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆดูกันดีๆ มันจะไม่มีเรื่องของการเพิ่มเติม Quality of Life ที่คนร้องขอหรือที่ Blizzard เขาเคยพูดไว้เลยครับ เช่นแท็บเก็บเฉพาะ gem ต่างๆ การเพิ่มช่องเก็บของให้มากขึ้น หรือการโชว์ Affix ในตอนที่เรา reroll stat แถมยังมีข่าวคราวว่ามีการล็อกเลเวลสำหรับ World Tier สาม และ สี่ ด้วย ซึ่งรายการนี้ไม่มีใน patch note ครับ ต่อไปการจะไป World Tier สาม ยังไงเราก็ต้องเลเวล ห้าสิบ และจะไป World Tier สี่ ก็ต้องเลเวล เจ็ดสิบ แต่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทีมงานของ Blizzard เนี่ยเขาออกมาทวิตแล้วว่าจะปลดไม่ล็อกแบบนี้แล้วนะ จะเห็นได้ว่าภาพรวมของ patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เอ เนี่ยเป็นการ nerf เกือบทุกอย่างที่มีของเกม ทั้ง nerf Damage nerf Defense nerf Health Tile nerf การฟาร์มเวล nerf build ต่างๆของทุกคนทุกคลาสโดนกันไปทั่วหน้า แต่ที่ดูน่าจะเห็นใจที่สุดก็คงเป็น Sorcerer ครับ ที่ไม่ได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นเลย unique ที่มีมาให้ใหม่นี่ก็ตลกตลกถึงขั้นที่มีคนทำภาพนี้ออกมาครับ ตัวผมเองตั้งใจว่า Season หนึ่งจะลองเล่นคลาสนี้ดู แต่พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้ต้องแอบกลับไปคิดใหม่ คลิปสรุปการอัปเดต patch นี้เนี่ยอาจจะดูสเปะสปะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไล่เรียงตาม patch note ที่เขาให้มาเลย อาศัยว่ามาสรุปเอาตอนท้าย หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพรวมกัน ถ้าผิดพลาดตรงไหนขาดตกบกพร่องยังไง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และถ้าใครที่มีข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมเนี่ย แวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์ได้นะ สำหรับวันนี้ช่อง First Play ขอตัวก่อนครับ ขออนุญาตไปนั่งทำใจกับ Season หนึ่งที่กำลังจะมาถึงนิดนึง ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ